กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี FC ทุกท่านเด้อภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้อง ตอนนี้เขาก็ได้มา หน้าพี่แหละทั้งหน้าพี่แหละทั้งหน้าแม่น้องแก้มบุ๋มพี่แหละมาหาแม่ลูกสามพี่น้องเอ้ยแม่ลูกสามพ่อลูกสามมากันนึกว่าซุเพิ่นน่ะอยู่ในเทียง หาในแต่ก็หาบ่เห็นพี่น้อง ปันเลี้ยวไปผู้อยู่กลางทุ่งหน้าพอ เพิ่นลกกาสามหน้าอึกกระถึกอยู่พี่น้องเอ้ย เฮาก็สิไปหาเพิ่นก่อน เฮาสิย่างไปหาซุเพิ่นก่อนโอ้ลกกาสามหน้าอึกกระถึกอยู่พี่น้องเอ้ย นึกว่าแล้วนึกว่าพากันอยู่เที่ยง เลยแวะมาหาบัดสุดท้ายบ่ได้อยู่เที่ยงเด้อพี่น้อง เพิ่นมาโลกกะอยู่พี่ นี่ ลูกก็อยู่ในไหนาพี่น้องเอ้ยแดดแดดฮ้อนฮ้อนฮ้อน นี่ พากันเห็ดหยังเด้ มันห่างบ่ อันนี้เด้ซะ อัน ฮะ โอ้ ยังสิมาดามใส่อยู่ เออ ลกใบมันถี่ออกบ่ โอ้ ป้าน้องทาโร่พี่น้องซื้อเพิ่นน้องโล ซอยพ่อแม่มึงแน่ บักฮาม มันแดดขึ้นมาอยู่ห่มพี่ ใช่เออ ใกล้สิแล้วละ ใกล้สิแล้วอันนั้นเป็นพ่อเพิ่นพี่น้องเอ้ย โอ้ยเฮาสิขอมายืนอยู่ห่มก่อน ฮ้อนแดดเด้ บักฮามขึ้นไปยังในตอนน่ะลงมาหน่อย ลงมา เฮ้ยฮ้อน นี่ใส่ลอยหน่อยเด้ ไปอาบอยู่ไสอะน่ะ มันไปอาบอยู่ไส เออ มาโลกเอากาแล้วก็ไปดำใส่บ่ กุ๊บเจ้ากับบ่ใส่เนาะ แดดมาหาแดด ยังบ่ทันได้ขึ้นง่ายบ่ ลงมาดำแต่เช้าพุ ภายในแต่ดำแล้วบ่ละเนาะ เหลือแต่สาม ผู้น้องอันน้องโลพี่น้อง อันนี้แล้วเป็นคนโตของเพิ่น ที่ว่าซอยพ่อแม่เฮ็ดทุกอย่างเลยน้องนี่ น้องโลนี่ อันนี้ผู้น้อยพี่น้องของเพิ่น บักหำสบายดีป้าลุงนะแม่ มันอยากมืดพี่น้องเอ้ย แดดแฮงโพด ผู้พ่อเพิ่นก็เฮ็ดอยู่พุ่นแหละ พ่อกับแม่ดำนากุ่นๆ อยู่พี่น้อง เพิ่นสามนา <coughs> มาเห็นก็เป็นตาน่าสงสารพี่น้อง เฮาก็มื้อนี้เฮาก็เอาหยังมาฝากเพิ่น เอาปลากระป๋อง อันนี้เป็นปลากระป๋องกับมาม่า มาฝาก ปลากระป๋องมาม่าขนมเล็กๆ น้อยๆ พี่น้องเอ้ย ของฝากของต้อนก็ได้ อันนี้เป็นเสื้อผ้า เสื้อผ้ามาให้แม่เพิ่น พ่อก็ดำนา ต่างคนต่างบ่ได้ใส่กบพี่น้อง เพิ่นสาบนา สาบนาบ่อนหว่านกล้าแล้วมันบ่ออกแหละ เพิ่นก็เลยเอาอันมาลกไปสามสามใส่ มาอยู่ในเถียงนะหาคนบ่เห็น อ้าว ไปไสเบิดวะ นึกว่าบ่อยู่นาแล้ววะ นึกว่าพากันเข้าเมือบ้านบ่วะ ไปย่างลงมาจั่งเห็น <coughs> เออ ได้แล้ว เสือเมือให้แม่ใหญ่มั้ง เมือให้แม่ใหญ่อันซอยอยู่เฮือน <laughs> แม่ลูกสามพี่น้องเอ้ย เนี่ยเพิ่นมีแต่คนขยัน เบิดผัวเบิดเมียเลยพี่น้อง เบิดลูกเบิดเต้าขยันเบิดนี่นะนี่ เฮ็ดซอยกันแซวแซวพี่น้องเอ้ย โอ้ ลกหญ้าลกโยไอ้นั่นอันนี้สาบนา โอ้ย เพื่อข้าวนาแซงสิสุกก็เดือน 5 เดือน 6 พุ้นละพี่น้องเอ้ย เดือน 5 เดือน 6 ก็คือสิสุกข้าวนาแซงก็ได้ ตอนนี้เฮาก็ นั่นแหละ เฮาก็บ่มีหยังมาต้อน ปลากระป๋องกับมาม่า แล้วก็ขนม แล้วก็เสื้อมาให้แม่บักหำพร้อม ได้แต่เสื้อเฮา ว่าเสื้อน้องแก้มบุ๋มยังบ่ได้เบิ่ง หรือว่าแนวใดเนาะ ก็วอนผู้ใจดีซอยเพิ่นแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ครอบครัวที่น่าสงสารคนหนึ่งเนาะ นี่น่ะพี่น้อง
ตอนนี้เพิ่นอาบน้ำอยู่
โดย เด้หาเอามาฝากนะ เบิ่งดูหาใส่ได้อยู่บ่ เสื้อก็ได้ ส่งก็ไว้พ่อบักหำก็ได้ ส่งยีนไว้ให้เราใส่เฮ็ดเวียก
สวัสดี สวัสดีเด้อ
สบายดีเด้อบักหำ
ขอบคุณขอบใจหลายๆ เด้อ
โดย เอามาฝากเล็กๆ น้อยๆ เฮาก็ได้
ลุกขึ้น
ต้องวอนผู้ใจดีเนาะ ให้เพิ่นซอยสู้ มีบ่อนอยู่อาศัย ก็ให้เพิ่นเมตตาแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นสุขครอบครัวสุเพิ่นก็มีแต่คนขยันเนาะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน บ่ได้อยู่ได้เซาตากแดดตากนายพี่น้องเอ้ย ที่จริงนะ เฮามาฮอดเที่ยงนะ หาคนบ่เห็น นึกว่าซุมเพิ่นเมือบ้านบ่วะ บัดลงมาทุ่งนา บัดเต็มอยู่ทุ่งนา พี่แข่งแดดแซ่แซ่ ลกกะลกมุ้งสาบนาพี่น้องเอ้ย บ่ได้อยู่ได้เซา มื้อเช้านี่กินข้าวกับหยัง
ข้าวกับป่นกบ
โอ้ กินข้าวกับป่นกบบ่
กบพ่อน้องแก้มบุ๋มได้วานนี้
พ่อน้องแก้ม โอ้
มันอยู่ในป่าหญ้า แล้วให้กบน้อยตัวหนึ่งดอก
กบน้อยตัวหนึ่งนะ ป่นกินเบิดเฮือนบ่
แม่น
เวลากินแจ่วกินปลาแดกเนี่ย บักหำก็กินนำบ่
กิน บอก
พ่อแม่กินหยังบ่ ก็ลูกก็ได้กินนำซุอย่างพี่น้องเอ้ย นับแต่แจ่วปลาแดก เกลือ แล้วแต่พ่อแม่หาได้ ซอกหามาได้ก็ให้กินเบิดซุอย่าง พ่อกับแม่ก็สู้ซนเพื่อสิเลี้ยงลูกมาได้ส่ำนี้ก็ โอ้ ความอดทนบ่ได้ธรรมดาเด้พี่น้องเอ้ย
แม่น
ลูกก็จนได้ 10 11 บ่ แต่จนได้ 11 ปีก็บ่ได้ธรรมดาได้ชีวิตพี่น้องเอ้ย ดิ้นรนมา ว่าสิพอได้มันก็บ่ได้เนาะ ว่าสิพอมีมันก็บ่มี เฮ็ดแนวนั้นแหละ
พอได้แต่กิน
พอได้แต่อยู่แต่กินพี่น้องเอ้ย
ได้เลี้ยงชีวิตไปวันๆ
แม่น เฮาก็อีดูสงสารเพิ่นอยู่ หากเฮาก็ได้แต่ซอย มาซอยถ่ายคลิปนี่แหละพี่น้องเอ้ย เฮาจักสิซอยหยังเนาะ ก็มีของฝากเล็กๆ น้อยๆ นี่แหละมาให้เพิ่น ก็ส่ำปัจจัยเฮามีเนาะ เฮาก็ซอยส่ำเฮามี แต่เทื่อว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ที่เมตตาก็ซอยสู้เพิ่นแหน่เด้อ ซอยน้ำไผ่ก็ได้แนะนำน้องนาดน้ำบ่าวตาย น้ำไผ่ก็ได้พี่น้องเอ้ย แล้วแต่สะดวกสบายเนาะ โอ้อันนี้นั่นโลกาเก่งๆนะพี่น้องน้อยๆนี่ ลูกชายเรานี่ แม่เห็นยังเห็ดน้ำพอเห็นยังเห็ดน้ำเนาะ
แม่นเฮ็ดนำกัน
โอ้ยแต่กระบาบกระเวน
ว่าแต่บอก
คือบอกพากันคืนมันแดดเลย
ว่าจักหน่อยพุ่นแหล้วจังสิขึ้น
ค่ำๆจังลงมาสามอีก
แม่น ว่าสิให้มันแล้วนะหันนะยังบ่หลายดอกจังสิขึ้นมา
เอ
ตอนแรกจังสิมาเอาในนี่นะ
อ ค่ำๆแบบแดดมันบังแล้วเขาจังลงมาหรือว่าตอนเช้าก็แต่เช้านั่นเลยนะ
แม่น แม่น
มันยังน้อยๆเดียวนึง บ่ต้องไปเห็ดเบิดมื้อดอกมันฮ้อน เพิ่นดุคือว่าอะไรอยู่บ่เป็นพี่น้องเอ้ย อากาศก็ฮ้อนอีหลีหลายฮ้อนบรรลุก็ลงมานำนี่แหละยันเขาบ่สำบาย
อืม
มาม่ากลับไปลวกเด้อบักฮามเด้อมาม่าน่ะอย่าไปกินดิบได้ลวกกิน
บอกมันนะโดยสิลูก
ไปดังไผ่ต้มกิน
โอ้ย
เอาไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ตามสบายเด้อ
อ่าขนมบ่มี
เออปลากระป๋องกับผู้แหละมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นผากมา เขาก็เลยเอามาให้เพิ่นน้ำแบ่งปันหั่นแหละ พี่น้องเอ้ย
ใหญ่บ่มัน
ขนมก็มีเอาให้บังงามหน่อย
แกะแกะ เฮ็ดเป็นบ่
แกะเป็นบ่หำ ฮะบังงามแกะเป็นอยู่บ่
เด้
โพน
อ <laughs>
ว่าสิซื้อบังโม่มากก็คือย่านเด็กน้อยเป็นหวัด
เบิ่ง แม่น ว่าเดี๋ยวก็พ่อน้องเก็บมุมเอากระเล่มมาให้กินว่าอันนี้
เออพอน้องแกบุมก็เอากระแลมมาให้กินว่าซะพี่น้อง เดี๋ยวบัดเอื้อยอันออกไปโหลดคลิปอยู่ปากทางซื้อบังโม่มาให้กิน
เบิ่งเด้อ นั่งนั่งอยู่ไม่ใช่ลงโลกะมันกะเด้อ
จากป่าจากเอื้อยเท่ากันพี่น้อง
เดี๋ยวยังขึ้นอาบน้ำอยู่
ผู้ 11 ปีก็ได้ เฮ็ดเวียกซอยแม่แม่บ่ขึ้นก็บ่ขึ้นเนาะ
บ่พาขึ้นพบแม่
เออ
ก็แต่สั่ง ก็แต่บอกเฮ็ดเบิดทุกอย่าง
ดูอีหลีเนาะ
แม่น
เด็กน้อยก็หายากได้พี่น้องสิมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยแม่นี่หายาก อันนี้นะความอดทนนะที่หนึ่งอีหลี น้องโลชื่อเพิ่นน่ะชื่อน้องโล คลิปนี้เราก็จะขอลาคลิปเลยฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องชะนีป่าหน่อยเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยสบายดีแดดแดดบ่ หน้าเพิ่นก็สิอยู่แคมป์ป่านั่นแหละพี่น้องมีแต่มีไหหน้าแต่ว่าหน้านี่แหละ อ้อมๆก็มีแต่ป่าเบิด